หล่อเท่ดูดีมีระดับ สวัสดีค่ะ น้องฝ้ายฝ่ายขายบริษัทสุราษฎร์ออโต้เซอร์วิสครับผมค่ะ วันนี้น้องฝ้ายพาครอบเจ้าตัวนี้ค่ะ Ford Everest 2.0 Turbo ปี 2018 ใช่ไหมคะน้องกิฟต์ คันนี้ค่ะบอกก่อนว่าใหม่สดจริงๆ เป็นรถ test ได้บริษัท รถ test ได้คือตัวโชว์ใหม่การใช้งานแค่ 7,000 กว่ากิโลนี่ดีไซน์มาได้แบบสวยงามจริงๆค่ะมีกระจกมองข้างบอกเลยค่ะ คันนี้ล้ำมากนะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังพร้อมหลังคาสลูปแบบสปอร์ตมีปุ่มอะไรนะปรับสปอร์ตตรงเกียร์ด้วยด้านท้ายนะคะมีเป็นไฟฟ้า สามารถใช้เท้าเปิดเป็นเซ็นเซอร์ล็อกได้ ไปค่ะไปชมฝั่งประตูท้ายกัน สามารถเปิดแบบไฟฟ้าคันนี้บอกเลยค่ะ มาได้ล้ำสมัยนะขอไว้นิดนึงล้อดีไซน์มาแบบสวยงามมากค่ะ ทุกคนเป็นขอบ 20 จริงๆเอาไปค่ะ ต่อประตูท้าย สามารถใช้เท้าได้นะคะ ดูว่าจะทำให้หนูขายหน้าหรือเปล่า น้องคะลูก ไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ย มาแล้วค่ะทุกคน นี่ระบบข้างในของเขาทำได้ล้ำจริงๆ เป็นเบาะพับไฟฟ้ากันเลยค่ะ นี่ดีไซน์หลังคาสลูปมาเลย คันนี้น้องฝ้ายบอกเลยค่ะ น้องฝ้ายเปิดราคามาเบาๆวันที่ 1,189,000 ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ย้ำว่าไม่ 7,000 กิโล นี่นะคะ เบอร์ทีมงาน ใครสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมฝ้ายทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง และนี่ที่สำคัญเบอร์น้องฝ้าย ย้ำนะคะว่าเบอร์น้องฝ้ายขอบคุณและสวัสดีค่ะ